เห็นแหละเส้นทางที่ตัวเองผ่านไปนะ เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจเนาะ นี่คือทางไปนาของเมืองไทย อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เบิ่งเอาเด้อ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะ มันปานนี้พุ้นบ่นะฮะ ไปไสก็แล้วแต่ มาไสก็แล้วแต่นะ ถนนหนทางอย่างดี มีท่งไฮ่แล้วก็ท่งนา เบิ่งเอาเลย ถ้าบ่เชื่อบ่าวบูนะ
สบายดี กล่าวทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่ว่าจะเป็นทางในประเทศและก็ทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวบุปผา Channel เด้อ ซึ่งมื้อนี้เนาะ สาวบุปผากะมารายงานตัวที่ช่องสาวบุปผาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นช่องสำรองจากช่องสาว lao เนาะ พอดีช่วงนี้ช่องสาว lao เชโนมีปัญหาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้กะฝากเนื้อฝากตัวเนาะ ฝากพี่ๆ FC เข้ามาติดตามรับชมสาวบุปผา สาวบุปผาจะมาเฮ็ดคลิป reaction ลงช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจสาวบุปผาแหน่เด้อ และสำหรับพี่ FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสาวบุปผาแหน่เด้อ แล้วก็สนับสนุนช่องสาวบุปผาเชโน สาวบุปผา Channel โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะ สาวบุปผากะจะมาเฮ็ดคลิป reaction เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมถนนไปนาของทางฝั่งประเทศไทยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้ว เคยเห็นแล้ว แต่ว่าเห็นอีกบาดใดก็ยังแบบว่ามีความแบบ Amazing แล้วก็ประทับใจต่อถนนไปนาของทางฝั่งไทยหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความฝันของสาวบุปผาเนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่ตอนยังน้อยเนี่ยสาวบุปผาสิแบบเที่ยวไปนาตลอด แล้วก็ขี่รถถีบออกไปเนาะ แบบถนนหนทางยามฝนยามนานะพี่น้อง มันสิเปื้อนเนาะ แบบว่าก็คิดฝันไว้ว่าอยากมีทางคอนกรีต อยากมีทางลาดยางดีๆ แบบเที่ยวไปนา แบบว่าก็เลยแบบมาเห็นถนนไทยก็เลยแบบรู้สึกประทับใจแฮงเนาะ ก็เลยอยากมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะ สาวบุปผาก็ได้คลิปมาจากช่องของไอโบอีกแล้วเนาะพี่น้อง ไอโบโซลาเสียงแคน lao เด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากไปติดตามให้กำลังใจคลิปต้นฉบับของอ้ายเพิ่นเด้อ เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะ ซึ่งมื้อนี้สาวบุปผาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวถนนที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าเนาะพี่น้อง งามแฮงเนาะ ใหม่เอี่ยมอ่องพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็อยากได้ อยากได้ โอ้ย อยากได้ อยากได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย พอหลายก็สิเป็นการย้ายห่างเนาะ ขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปการรีวิวถนนไปนาของทางฝั่งประเทศไทยผ่านช่องของไอโบโซลาเสียงแคน lao พร้อมๆ กันเลยเนาะพี่น้อง ไปกันเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งทางไปนาประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะครับ ป๊า ปาดโธ่ พ่อแม่พี่น้องเนี่ยฮะ เบิ่งเอาเด้อเนี่ย อันนี้คือท่งนาเด้ อันนี้คือถนนเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ลาดยางอย่างดีนะฮะ เส้นแบ่งจราจรอย่างงามเลยเด้ ปาดโธ่ นะฮะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะฮะ ถือว่าอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ตำบลดอนตาลนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งก่อนว่าโครงการก่อสร้างเพิ่นใช้เงินเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ โครงการซ่อมถนนลาดยางนะฮะ นี่เลย ระยะความยาว 770 เมตรพี่น้อง แล้วก็พี่นี่ ไม่น้อยกว่า 6.930 นี่อิหยังพี่น้องเอ๋ย คืองบการก่อสร้าง วันนี้วงเงินการก่อสร้างพี่น้องนี่ เท่าใดเบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ 2,495,000 ถ้วนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่นี่เลยพี่น้องเอ๋ย ปาโธ่ ตำบลทุ่งคลีนะฮะ อำเภอเดิมบางนางบวชพี่น้อง ปาโธ่ ถนนประเทศไทย นี่คือทางไปนาเข้าหมู่บ้านประเทศไทยเด้อ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ มื้อนี้บ่าวโบได้มีโอกาสมาถ่ายภาพวิดีโองามๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ มีท่งไฮ่และกะท่งนา มีเสาไฟฟ้าอย่างดีพุ้นเด้อ พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา นี่นะ ทางลาดยาง เอ้า มาเบิ่งใกล้ๆ จักหน่อยก่อน ว่าเพิ่นลาดหนาขนาดไหน ที่บ่าวโบเห็นจะมีอยู่สองชั้นเนาะพี่น้อง ชั้นหนึ่งเพิ่นจะเฮ็ดเป็นหินก่อนเนาะ ต่อมาแล้วก็ลาดยางเด้ เบิ่งก็คือบ่หนาปานใดเนาะ ป๊าด ถนนดีปานนี้เด้บ่เนาะ ประเทศไทย ก่อนหน้าที่บ่าวโบเคยไปจังหวัดยโสธรนะฮะ ก็เป็นถนนคอนกรีต มามื้อนี้ก็เป็นถนนระยะลาดยางนะฮะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ระยะทาง 700 กว่าเมตรว่าซั่น เอ้า เดี๋ยวบ่าวโบจะลองพาพี่น้องขับรถไปด้านหน้าเบิ่งก่อนนะ เบิ่งก่อนนะนะครับ ว่าเส้นทางนี้จะไปฮอดไสเนาะ เบิ่งคือจั่งเส้นทางเข้าไปในหมู่บ้านเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ แหม บ่าวโบเห็นแล้วออนซอน ออนซอนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งหมู่เฮาเจ้าข่อยนะพี่น้องเอ๋ย ยังบ่าวโบคนโง่เขลาเบาปัญญาเนาะ เห็นแล้วก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจนะฮะ สำหรับคนไทยหรือว่าคนใดที่เคยมาเห็นแล้ว เพิ่นอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะ แต่บ่าวโบบอกกันเลยว่า โอ้โห ออนซอนเด้เนาะ ออนซอนเด้เนาะเนี่ย ก็สิทางไปนาตั๊วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จึงว่าทางไปนา เพราะว่าเป็นท่งนาเนาะ จักสิให้บ่าวโบว่าจั่งใดนะ มีไหล่ทางอย่างดีเด้พี่น้องเอ๋ย สิ่งที่สำคัญ นี่เลย มีขี้งัวพร้อมเด้ ป๊าด มันเฮ็ดทางให้งัวย่างบ่เนาะนะ คืออย่างดีเนาะ ตรงกลางก็จะมีเส้นเหลือง ป้าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบเองก็ฮ้อนหลายนะ บ่แม่นหนาวเด้ ฮ้อนเด้นี่เนี่ย ลงมาเห็นถนนแล้ว โอ้โห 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 นะฮะ นี่แหละคือจุดขายของสไตล์บ่าวโบก็เป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ชมเห็นว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเวอร์วังอลังการนะฮะ แต่บอกเลยว่าบ่าวโบเองกลั่นออกจากใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ เส้นทางที่ตัวเองเห็นแหละ เส้นทางที่ตัวเองผ่านไปนะ เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจเนาะ นี่คือทางไปนาของเมืองไทยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เบิ่งเอาเด้อ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ มันปานนี้พุ้นบ่นะฮะ ไปไสก็แล้วแต่ มาไสก็แล้วแต่นะ ถนนหนทางอย่างดี มีทุ่งไฮ่และก็ทุ่งนา เบิ่งเอาเลยถ้าบ่เชื่อบ่าวโบนะ มีเสาไฟฟ้าด้านบน ด้านบน พี่น้องเอ๋ย นี่คือประเทศไทย ความสุขของบ่าวโบที่ได้เห็นก็บอกเลยว่า โอ้โห โอ้โห นะฮะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านบ่าวโบได้เห็นนำเด้นะฮะ ประเทศไทยเพิ่นสุดยอดขนาดใด หากบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง บ่เชื่อก็ลองเบิ่งนะฮะ อื้อหือ ได้กลิ่นทุ่งนา ได้กลิ่นทุ่งหญ้า ได้กลิ่นโคลนนะฮะ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ เส้นทางเขียวขจีนะครับ บ่บอกว่าเส้นทางไปนาใส่ว่าจังได๋เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินทางไปจนสุดก่อนว่าเส้นทางนี้จะไปฮอดไสมาฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือสุพรรณบุรี อ้าว ไปพี่น้องไป สิบ่ให้ประชาชนเพิ่นฮักนะฮะ ฮักผู้บริหารของเมืองไทยได้จังได๋เนาะนะ เฮ็ดให้ดีปานนี้เนาะ ไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาขนส่งเนี่ย เรื่องราวของเกษตร พืชผลทางการเกษตรนะ ก็ได้ดีเนาะ ถนนดี เวลาไปไสไปมาไสก็สะดวกสบาย ไปหาหมอก็อย่างรวดเร็วนะฮะ เพราะว่าถนนดี โอ้โห นะ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่นะฮะ ตำบลทุ่งคลี อำเภอเดิมบางนางบวชเนาะพี่น้องเนาะ มาจากพุ้นเด้ อันนี้เป็นคลองน้ำเด้นะ มาเบิ่งก่อนคลองน้ำ มาเบิ่งก่อนคลองน้ำ อันนี้จะเป็นคลองน้ำ โอ้ น้ำดีขนาดเลยเนาะ สุพรรณบุรีนี่พี่น้องเอ๋ยนะ อันนี้จะเป็นสะพาน สะพานข้ามไปอีกถนนหนึ่งเนาะ โอ้ อ่านให้บ่าวโบเบิ่งให้เด้อ บ่าวโบอ่านบ่ค่อยเป็นเนาะ ภาษาไทย สะพานนี่คือสิเก่าแก่แฮงขนาดเลย แพมแพมแพม จะเป็นคลองน้ำ มาตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา อู้ ขนาดทุ่งนาเด้พี่น้องเอ้ย ทุ่งนานะ ถนนยังดีเนาะ เสาไฟฟ้าฮอดทุ่งนาขนาดเลย ถามว่าบ่าวโบมาหยังวะติ บ่าวโบมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อ มาเฮ็ดเวียกที่บ่าวโบได้เกริ่นไปก่อนหน้านะ เอา เดี๋ยวบ่าวโบจะย่างไปทางหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปเบิ่งนะ แล้วก็ขับรถไปเนาะ ว่าถนนเส้นนี้จะไปเข้าไปในหมู่บ้านฮอดไสเด้ อ้าวตามบ่าวโบไปเลยก็แล้วกัน เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาก่อนพี่น้องเบิ่งเอาก่อนก่อนสิไปนะ ชื่นชมก่อนชื่นชมก่อนอ่อนซ่อนก่อนพุ่น อ๋อ ดู โอ้โห ป้าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ มันบ้านนี้เพิ่นบอกทางไปหน้าประเทศไทยพี่น้องเลยนะฮะ เสียว่าจังไดเอ้าบ่าวโบขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งด้านในก่อน ไป เอาเดี๋ยวบ่าวโบจะพาพี่น้องป้องปายทุกท่านมาเบิ่งเด้อถนนเมืองไทย โอ้ยเนี่ย พี่น้องเอ้ยนะฮะ เพิ่นบอกว่างบ2,450,000เพิ่นว่าโอ้โห เอาไปเลยพี่น้องไปเลย อย่างดีเหลือหลายนะฮะนี่แหละพืชผลทางการเกษตรพี่น้องป้องปายเนี่ยฮะชาวเกษตรกรเนาะเอ้า เบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยนะฮะนี่มีกองขี้ควายพร้อมด้วยเนี่ย เพิ่นเฮ็ดให้งัวควายหมอนอแลนเนี่ยเลยว่าคนนั้นยังใหม่ๆเลยเนี่ยนี่คือจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาที่แล้วเนี่ยพืชผลทางการเกษตรก็ดีนะฮะบ้านชาวบ้านเพิ่นก็มีบ้านหลังบักโตหลังบักใหญ่พุ่นนะ ขออนุญาตเด้อนะครับบ่าวบูขออนุญาตผ่านไกลผ่านทางเส้นนี้นะฮะขออนุญาตบันทึกภาพเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมเด้อนะครับเพื่อเป็นแนวทางของ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังอยากบ่ทันเคยเห็นประเทศไทยเนาะหรือว่าบ่ทันเคยเห็นถนนที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรี โอ้ ปาดเสาไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเนี่ยบ้านอยู่ตรงไฮ่ตรงนากับหลังบักงามพุ่นเด้ ไปฮอดไสไปฮอดไสลองเบิ่งแสดงว่าเส้นทางนี้เข้าไปในหมู่บ้านเนี่ยจากหมู่บ้านไปทงหน้า อ๋อมอดนี่พี่น้องตามป้ายบอกทางบ้าน ลาดตาดเนาะ บ้านลานตาลมาสั่นเอ้า บาบุกที่ว่า มาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อเป็นถนนเส้นทางลัดไปทงหน้าอีหลีตัวนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้โอ้โหโอ้โหได้เห็นแล้วก็ดีใจเนาะ ถนนประเทศไทยเอ้ากลับไปอีกที่หนึ่งใช่ไหมกันนะ ใช่ไหมกันนะ โอ้ตำบลดอนตาลนี่พี่น้องเลย ตำบลลาดตาลเนาะ บอกผิดบอกถือต้องขอโทษขออภัยลำหลายๆเด้อมื้อนี้มาในเชิงท่องเที่ยวนะฮะฝั่งซ้ายมือจะเห็นนะฮะ เพิ่นเกี่ยวเข่าบ่เนาะ โอ้ ปะพี่น้องเอ๋ยนะฮะเบิ่งความงามความตื่นตาของถนนเมืองไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางสำหรับการรับชมกันแล้วกันเด้อบ่าวผมเองก็ถือว่าได้เก็บภาพบรรยากาศเนี่ยช่วงที่ตัวเองเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะฮะนี่คือถนนนะฮะทาง ไปทุ่งนานะ เพราะว่าเป็นทางลัดไปทุ่งนาของเมืองไทยนะฮะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบนะฮะ คลิปของบ่าวโบนะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะท่านผู้ชมนะ สิ่งที่สำคัญนะฮะ สนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณาก็แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะฮะ อยู่ที่สุพรรณบุรีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบขอเนี่ยลาท่านผู้ชมไปแล้ว ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้อง ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ โอ้โห มาพ้อทุ่งนา ก็สิคิดว่าทางไปนาตั๊วเนาะ ผิดถืกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทุกท่าน โอ้โห เขาเขียวงาม อูเขาอูน้ำตัวนี้ หนทางก็ดีดีเด้ อ๋อ โธ่
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ การรีวิวทุ่งไฮ่ทุ่งนา แล้วก็ถนนหนทางสวยงามๆ จากช่องของไอโบโซลาเสียงแคนลาวเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณไอโบเนาะ ที่อนุญาตให้นำคลิปมา reaction ได้เนาะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบมกขอบใจพี่ๆ FC ทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ทางต่างประเทศที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจช่องน้อยๆ ของสาวบุปผา เพื่อให้ผู้ป่วยคนนี้ได้สามารถมีรายได้มารักษาตัวเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ มื้อหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามสาวบุปผาผ่านช่องสาวบุปผาด้วยเด้อพี่น้อง เพราะว่าสิได้มาลงคลิปอยู่ช่องนี้เรื่อยๆ แหละเนาะ เพราะว่าช่องหลักหั้นมันผิดกฎแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเนาะ ช่วงนี้ยอดวิวก็ตกหลายพี่น้อง <laughs> พี่น้อง FC บ่ฮู้หายไปทางใดเบิดแล้วเนาะ ลืมกันแล้วบ่ ฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย